นิยายวายเรื่องกอดนายด้วยใจรักจากนามปากกาหมูเฉื่อย ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวปัจจุบันของพวกเขาเราขอย้อนไปตอนที่พวกเขายังอยู่ในวัยเด็ก ตอนที่พวกเขาได้เจอกันจริงๆครั้งแรก บทนำความทรงจำในวัยเด็ก ทัชชาสันหนัทในวัย5 ขวบก้าวเข้ามาในบ้านเพื่อนสนิทของพ่อกับแม่ เหลือบไปเห็นกล่องสีที่มีขนาดใหญ่วางอยู่บนโต๊ะข้างสระว่ายน้ำจึงเดินเข้าไปดูด้วยความสนใจ เมื่อเห็นสมุดภาพที่วางอยู่ข้างกันเป็นภาพการ์ตูนตัวโปรดจึงนั่งลงหยิบหยิบจับจับแล้วร้องถาม ผมเล่นอันนี้ได้ไหมครับ เสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่เสียงของพ่อกับแม่ แต่เป็นเสียงของป้าวาสนาผู้ใจดี ของพี่เตครับเล่นได้นะครับ แต่ต้องรอพี่เตมาก่อนนะ ทัชชารออยู่นานจนอดทนไม่ไหวจึงหยิบสมุดภาพขึ้นมาเปิดดูเมื่อเห็นว่ามีหน้าที่ว่างเปล่าอยู่เลยคิดว่าน่าจะเล่นได้ จึงหยิบสีชอล์กที่อยู่ในกล่องออกมาวาดรูปในหน้านั้น ในขณะเดียวกันผู้ใหญ่ทั้ง4คนก็เข้าไปในครัวกับเด็กผู้หญิงวัย4 ขวบเดินสวนกับเตวิทจิราเมธลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเตชิตและวาสนา ผู้เป็นพ่อจึงเอ่ยปากบอกลูกชาย ดูน้องด้วยนะลูกนั่นคู่มั่นเรานะระวังตกน้ำด้วย เตวิทในวัย7 ขวบไม่ค่อยเข้าใจคำว่าคู่มั่น แต่สังเกตจากท่าทางของผู้ใหญ่แล้วก็รู้ว่าเขากำลังโดนหยอกล้อจึงก้มหน้างุด พยักหน้ารับคำแล้วเดินไปยังโต๊ะที่เขาทิ้งสมุดภาพกับสีไว้ และมันคือรางวัลที่เขาเพิ่งได้มาจากการทำเกรดเฉลี่ยออกมาได้ดี เมื่อไปถึงก็เห็นน้องน้อยที่ตัวเล็กกว่าเขามือเลอะไปด้วยสี แต่เขาไม่ได้สนใจสิ่งนั้นหรอกสิ่งที่ดึงความสนใจของเขาก็คือสีชอล์กกล่องใหม่ที่เขายังไม่ทันได้แตะต้อง ตอนนี้หักเละเทะกระจายอยู่ตรงหน้า จึงตรงเข้าไปกระชากสีที่อยู่ในมือของทัชชาออก ใครอนุญาตให้นายมาเล่นของพี่ ทัชชาตกใจลุกขึ้นยืนในมือถือสมุดภาพไว้แน่นในตาคลอไปด้วยน้ำใสยืนตัวแข็งทื่อไม่ยอมตอบคำถามใช่ว่าเขาไม่อยากพูดแต่เป็นเพราะความกลัวทำให้เขาพูดไม่ออกต่างหาก ขอโทษมาเดี๋ยวนี้ เสียงตะคอกจากเตวิททำให้ทัชชาตกใจหยดน้ำตาไหลออกมาแต่ก็ยังไร้เสียง เมื่อคนเป็นน้องไม่ขยับปากขอโทษ จึงเข้าไปเขย่าตัวเพื่อบังคับให้คนกระทำผิดพูดคำขอโทษออกมา ทัชชาเจ็บต้นแขนที่ถูกบีบจึงตะคอกกลับไปด้วยความโกรธ ผมเจ็บ ไอ้คนขี้หวง ด้วยความโกรธที่เพิ่มมากขึ้นเตวิทจึงดึงสมุดภาพออกจากมือของทัชชา ทั้งสองฉุดกระชากกันเสียงดังสุดท้ายเตวิทก็เป็นคนได้สมุดมาจากนั้นก็ผลักทัชชาเต็มแรง แต่ก่อนที่ทัชชาจะร่วงลงสู่ก้นสระก็ได้กระชากแขนผู้เป็นพี่ล้มลงตามมาด้วย เตวิทหัวฟาดเข้ากับขอบสระแต่ไม่ได้ตกลงไป ส่วนทัชชาที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็กำลังผุดผุดโผล่โผล่พยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำกว่าเตวิทจะลุกขึ้นมาได้และมองหาคู่กรณีที่ทำเขาหัวแตกก็เห็นแค่ปลายนิ้วมือก่อนที่ทัชชาจะจมหายไป บทที่1การพบกันอีกครั้งพี่ทัชครับเอกสารครบเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมลูกครับทัชชานั่งลงพลางหยิบขนมปังที่แม่ทำไว้ใส่ปาก สรุปเรื่องที่อยู่ไปอยู่กับป้าวาดก่อนนะบ้านหลังเก่าพ่อเขากำลังหาช่างมารีโนเวท ให้ผมไปเช่าหอพักอยู่ก็ได้นะครับแม่ก็รู้ว่าผมไม่ชอบอยู่กับคนแปลกหน้าสำหรับทัชชาแล้วการอยู่กับคนไม่คุ้นเคยเป็นอะไรที่เขาหนักใจที่สุดโดยเฉพาะการไปอยู่บ้านของวาสนา เชอรีนหยุดจากกระทะตรงหน้าหันมามองด้วยแววตาจริงจังไม่ได้ครับเราไม่ได้กลับไทยมาเป็น10 ปีแล้วไปอยู่ไม่เกิน1 ปีหรอกเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็กลับแต่ถ้าบ้านรีโนเวทเสร็จก่อนจะย้ายเข้าไปค่อยว่ากัน งั้นผมรอพ่อกับแม่ก่อนก็ได้นี่ครับจะเป็นเด็กโคงหรือไงไปปีนี้แหละจะได้ไปเรียนที่เดียวกับพี่เตปีหน้าพี่เขาฝึกงานเดี๋ยวเราจะไม่มีคนคอยแนะนำ ทัชชาเงยหน้าจากขนมปังมองแม่แต่แม่กำลังง่วนอยู่กับไส้กรอกบนกระทะเมื่อหันกลับมาเห็นหน้าลูกชายที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามจึงบอกไปอย่างหยอกเย้า ก็คู่มั่นที่เขาจองลูกไว้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลกไง พี่เห็นรูปหรือยังนัดเห็นแล้วหล่อมากเสียงใสลากยาวจากสาววัย17 ปีเอ่ยออกมาอย่างชื่นชม ทัชชาพ่นลมหายใจหนักๆจะว่าชินก็ชินจะว่าเบื่อก็เบื่อที่เขาได้ยินคำว่าเขามีคู่มั่นตั้งแต่จำความได้ แต่งเองเลยไม่ยายนัททัชชามองค้อนใส่นัชชาน้องสาวที่อายุห่างกันแค่ปีเดียวอย่างอารมณ์เสีย นัชชาก็ไม่ยี่หระกับท่าทางของพี่ชายและหันไปคุยกับแม่เปลี่ยนจากพี่ทัชเป็นนัทก็ได้นะแม่ เชอรีนส่ายหน้าปรามลูกสาวเล็กน้อยพอเลยรีบกินได้แล้ว ตอนนั้นพ่อกับแม่คิดอะไรอยู่ครับให้ผมมีคู่มั่นเป็นผู้ชาย ไม่ใช่เรื่องเพศหรอกนะตอนนั้นพวกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกคนโตของแม่จะเป็นผู้ชายพ่อกับแม่ก็ไม่ได้บังคับอะไรหรอกนะแค่พูดกันขำๆขำอะไรกันครับพูดตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนผมตัวโตขนาดนี้แล้วยังไม่เลิกพูดกันเลย เอาหน้าไปเจอกันก่อนไม่ถูกใจก็ถอนมั่น แม่ครับคนไม่รักกันจะแต่งงานและอยู่ด้วยกันได้จริงๆเหรอครับขนาดคนที่ดูรักกันมากๆแบบเพื่อนผมยัง ทัชชานึกถึงเพื่อนสนิทของเขาที่เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันอกหักจนกินไม่ได้นอนไม่ได้เพียงเขาละสายตาเพื่อนของเขาก็หายไปจากโลกนี้ตลอดกาลเหลือเพียงประโยคที่เพื่อนพร่ำโอดครวญจนเขาจำขึ้นใจมึงจำไว้นะรักใครไม่สู้รักตัวเองมึงอย่าไปหลงรักหรือทุ่มเทใจให้ใครง่ายๆไอ้ทัชมึงเป็นเพื่อนที่กูรักที่สุด ดูแลตัวดูแลใจมึงดีๆจะได้ไม่ต้องทนทรมานเหมือนกูทัชชาหยุดความคิดลงก่อนที่ภาพของเพื่อนจะดิ่งลงจากสะพานสู่ความหนาวเย็นของแม่น้ำที่กำลังไหลเชี่ยวจะไหลกลับสู่สมองและรีบเปลี่ยนประเด็น ผมก็ไม่ได้อยากขัดใจพ่อกับแม่หรอกนะครับแต่ถ้าทางนั้นไม่ชอบผม ผมก็ช่วยอะไรพ่อกับแม่ไม่ได้และผมคิดว่าผมได้ถอนมั่นแน่ๆและเปลี่ยนไปนึกถึงเหตุการณ์ที่เจอกันล่าสุดก็ทำให้หายใจหายคอไม่ค่อยสะดวกบ่งบอกถึงความประทับใจก่อนจากกันไม่มีวันลืมแล้วก็รู้สึกว่าความทรงจำของเขาแต่ละอย่างไม่มีอะไรให้น่าจำ ประเทศไทยหลังจากกิจกรรมอาสาในช่วงเช้าจบเตวิทก็หาโทรศัพท์มือถือเพื่อจะดูรูปเด็กน้อยของเขาที่อยู่อีกฟากฟ้าที่กำลังจะเดินทางมาในอีก1 สัปดาห์ข้างหน้าแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเขาชาร์จแบตทิ้งไว้ในห้องจึงเดินกลับไปเมื่อเห็นว่ามีสายเรียกเข้าจากวาสนาจึงรีบโทรกลับเพราะว่ากลัวแม่จะเป็นห่วง ครับลูกครับผมขอโทษนะครับพอดีผมไม่ได้พกโทรศัพท์ ไม่เป็นไรลูกแม่แค่จะโทรมาบอกว่าน้องจะมาถึงพรุ่งนี้เช้าแต่เดี๋ยวแม่จะไปรับเอง ไม่ครับเดี๋ยวผมไปรับเองแต่ลูกยังอยู่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ ผมจะกลับตอนนี้เลยครับแค่นี้ก่อนนะครับแม่เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน วาสนาไม่ทันได้พูดต่อลูกชายหัวแก้วหัวแหวนก็วางสายเธอได้แต่ส่ายหน้าแค่เห็นผ่านโซเชียลยังตื่นเต้นขนาดนี้ถ้าน้องมาแล้วขอถอนมั่นแล้วลูกแม่จะทำยังไง เตวิทรีบเช็คเที่ยวบินเพื่อบินกลับกรุงเทพแพงแค่ไหนเขาก็ยินดีควักเงินเก็บเพื่อจ่ายค่าตั๋วในครั้งนี้จากนั้นก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านและวิ่งกลับไปค่ายเพื่อบอกเพื่อน ไอ้ปอเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนกูฝากมึงสานต่อทีมึงจะรีบกลับทำไมอีก2 วันก็กลับแล้ว กูมีธุระด่วนและสำคัญมากด้วย เดี๋ยวกูจัดการให้ ไม่ใช่เรื่องยากที่เตวิทจะกลับก่อนเพราะงานอาสาคราวนี้เป็นพวกเขาที่จัดขึ้นกันเองพวกเขาแค่มาช่วยเพื่อนที่รู้จักในโซเชียลมีเดียมาซ่อมแซมห้องสมุดให้กับเด็กๆในช่วงปิดภาคเรียนไม่ได้มีอะไรเป็นทางการหรือต้องเก็บคะแนนใดๆแล้วมึงจะลงไปข้างล่างยังไง กูไปหาผู้ใหญ่มาแล้วกูไปเก็บของแล้วว่าจะไปเลยฝากบอกคนอื่นด้วย เตวิทวิ่งกลับไปที่ห้องพักด้วยใจลิงโลดเก็บข้าวของที่มีอยู่น้อยนิดยัดใส่กระเป๋าและกลับไปยังบ้านผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีรถจอดรออยู่แล้ว เมื่อกล่าวลากันเรียบร้อยก็บ่ายแก่ๆโชคดีที่เขาได้ตั๋วเที่ยว2 ทุ่มเขาจึงไม่ต้องลุ้นระทึกว่าเขาจะตกเครื่องหรือไม่แล้วเขาก็ขึ้นรถไปอย่างอารมณ์ดี ถึงที่นี่จะไกลเมืองไปหน่อยรถประจำทางขึ้นมาไม่ถึงแต่ก็ยังมีสัญญาณโทรศัพท์ให้ติดต่อกับคนที่บ้านได้สายลมที่พัดผ่านใบหน้าให้ความสดชื่นช่วยคลายความรีบร้อนและตื่นเต้นลงไปได้มาก เตวิทลูกรักวาสนาตะโกนก้องในบ้านเพื่อเรียกลูกชายที่ทำท่าจะไม่ตื่นออกไปรับน้องได้แล้วเดี๋ยวน้องจะรอนาน ครับแม่ เตวิทดีดตัวลุกขึ้นนั่งสะบัดความง่วงงุนออกจากหัว เพราะกว่าเขาจะถึงบ้านก็เกือบ4 ทุ่มพอมาถึงก็นอนไม่หลับเอาเสียดื้อๆนอนดูโปรไฟล์ของคนที่กำลังมาเยือนผ่านโลกออนไลน์เผื่อว่าจะมีข่าวสารอัปเดตอะไร สุดท้ายก็เหมือนทุกวันที่เจ้าตัวไม่เคยอัปเดตอะไรเลย เขาจึงเข้าไปดูโปรไฟล์ของเชอรีนผู้เป็นแม่ของทัชชาแทน ข่าวสารอัปเดตทุกอย่างที่เขาได้รับล้วนมาจากเชอรีน ไม่รู้ว่าเชอรีนรักลูกจนชอบอวด หรือเป็นเตวิทกันแน่ที่เฝ้าดูจนหลงเจ้าเด็กลูกเสี้ยวทั้งที่ไม่ได้พบหน้าหรือพูดคุยกัน รู้ตัวอีกทีก็ใกล้จะเช้าแล้วจึงข่มตานอน เตวิทลุกขึ้นนั่งมึนๆอยู่ที่ปลายเตียงครู่หนึ่งถึงจะลุกไปอาบน้ำแต่งตัว ตื่นดีหรือยังแม่บอกว่าจะไปแวะรับให้ลูกก็อยากจะไปรับเองมาออกไปพร้อมแม่นี่แหละ ขากลับนั่งแท็กซี่ไปเอารถที่อู่ด้วย ครับ น้องไม่ได้กลับไทยนานแล้วชวนน้องคุยด้วย แล้วก็พาไปกินข้าวด้วยละไม่ใช่ว่าเขินจนนั่งเป็นใบ้ตลอดทางนะ วาสนากำชับลูกชายที่เธอรู้จักนิสัยดีและรู้มาตลอดว่าเตวิทอยากจะเจอทัชชาตัวเป็นๆมากแค่ไหน เขินอะไรครับแม่ วาสนามองอย่างนึกหมั่นไส้ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าวิ่งโร่จากเชียงใหม่ก่อนกำหนดตั้ง2 วัน อ่ะ นี่ค่าแท็กซี่ส่วนค่าซ่อมที่อู่พ่อเคลียร์กับประกันให้หมดแล้ว รีบไปเลยนะอย่าเพิ่งแวะที่อื่นน้องน่าจะถึงตั้งนานแล้วป่านนี้กังวลแย่ ผมจะช้าเพราะแม่นี่แหละครับ วาสนาหันมายิ้มแย่ๆให้ลูกชาย โอเคแล้วเจอกันมื้อเย็น ทัชชาลากกระเป๋าสัมภาระมายังจุดนัดพบมองหาคนมารับแต่ก็ไม่เห็นมีใครที่ดูละไม้คล้ายคลึงคนในภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอมือถือ จึงหาที่นั่งเพื่อเปลี่ยนซิมโทรศัพท์มือถือที่ลุงเตชิตส่งให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทัชชาง่วงมากเพราะเวลานี้มันเวลานอนของเขาแต่เขาต้องรอคนมารับก่อนถึงจะได้นอน จึงได้แต่บ่นในใจอย่างหงุดหงิดที่พ่อให้เขามาก่อนกำหนดตั้ง1 สัปดาห์ โดยให้เหตุผลว่าทัชชาค่อนข้างเก็บตัวกลัวว่าจะใช้เวลาปรับตัวนาน เหตุผลเยอะ เป็นลูกคุณยุทธนาต้องอดทน เตวิทมองหาชายวัยรุ่นผมสีน้ำตาลที่ตอนนี้มีอยู่แค่คนเดียวที่นั่งเด่นสะดุดตากำลังก้มหน้าก้มตาทำอะไรบางอย่าง เมื่อเตวิทมองเห็นก็มั่นใจได้ทันทีว่าใช่ เพราะเขาคอยดูรูปถ่ายของทัชชามาตั้งแต่เล็กยันโต จากนั้นก็เดินเข้าไปนั่งข้างหลังเพื่อสังเกตพฤติกรรม ทัชชาเปิดสมุดโน้ตเล่มเล็กออกมาดูเห็นเบอร์โทรติดต่อที่แม่ให้ไว้มี2 เบอร์คือเบอร์เตวิทและเบอร์ของวาสนา ก่อนที่ทัชชาจะเลือกกดเบอร์โทร เขากลับไปดูรูปถ่ายของคนที่จะมารับอีกครั้งแล้วกวาดสายตามอง เมื่อเตวิทที่โน้มตัวมาจากด้านหลังแอบเห็นรูปตัวเองอยู่ในมือถือแล้วก็นึกขำ ไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาจะได้มาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เมื่อเห็นว่าเด็กลูกเสี้ยวอเมริกาเริ่มอดทนรอไม่ไหวแล้วเขาจึงสะกิดเรียกที่ด้านหลัง ทัชชาหันไปทันทีทำให้ปลายจมูกเฉียดกันไปนิดเดียวด้วยความตกใจทัชชาจึงลุกขึ้นยืนทำให้ขยะที่อยู่ในมือทั้งหมดร่วงลงพื้นทัชชารีบก้มลงเก็บขยะทั้งหมดขึ้นมาก่อนถึงจะเงยหน้ามองคนที่มายืนอยู่ด้านหลังเขาเงียบๆอย่างไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เมื่อเตวิทเห็นทัชชายืนขึ้นจนเต็มความสูงถึงได้รู้ว่าทัชชาเตี้ยกว่าเขาไปประมาณ5 เซนติเมตรทัชชาใช่ไหม ทัชชาพยักหน้างงๆแล้วก็นึกขึ้นได้เมื่อมองเห็นรูปภาพที่อยู่บนจอมือถือของตัวเองอ้อพี่เตทัชชาเอ่ยชื่อแล้วยกมือไหว้คนที่มีอายุมากกว่าเตวิทยิ้มอย่างเอ็นดูในความมีสัมมาคารวะ หิวไหมแม่บอกให้พาทัชไปหาอะไรกินก่อนกลับบ้าน ผมกินบนเครื่องแล้วครับทัชชาเอ่ยพร้อมกับยิ้มน้อยๆ ใบหน้าที่ดูง่วงงุนเหมือนแม้ว่าจะหลับของทัชชาทำให้เตวิทรีบลากสัมภาระตรงไปยังจุดจอดรถแท็กซี่ง่วงเหรอหลับในรถก่อนแล้วกันพวกเรายังต้องแวะไปเอารถที่อู่อีก
จบตอนแล้วจ้าอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ติดตามอ่านนิยายแบบเต็มๆของหมูเฉื่อยได้ที่ Read อะไร